วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเวลาเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานมากอะไรเงี้ยเขามาหาเราอย่างเงี้ย เราจะมีวิธีจัดการ อย่างไรนะครับ ติดตามชมเลยครับ สวัสดีครับพบกับรายการ Sugar Walker นะครับวันนี้ผมจะแนะนำให้รู้จักพี่คนหนึ่งครับเขาชื่อพี่ไอซ์ครับพูดถึงก็มาพอดีเลยครับ
ฮัลโหลสวัสดีจ้ะตา
สวัสดีครับ
ลทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังชงกาแฟให้ลูกค้าครับ
กาแฟหอมมากเลยอ่ะ <laughs> ขายของ
ไม่ได้เจอตั้งนานแล้วนะครับเนี่ยสิบกว่าปีได้แล้วมั้งพี่ไอซ์ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ
อ่ะแน่นอนก็นี่ไงวันนี้เอามาฝากด้วยเคล็ดลับดีๆที่ทำให้หน้าเด็กใช
จริงป่ะครับได้งั้นเดี๋ยว่สั่งกาแฟก่อนดีไหมครับ
โอเคงั้นพี่ขออเมริกาโน่เนาะใช่ร้อนค่ะ
อเมริกาโน่ร้อนนะครับ ได้ครับพี่ไอซ์ไปนั่งก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเสิร์ฟให้
ได้จ้า เร็วๆนะ
ครับได้ครับ
เขาไม่ได้สั่งครัวซองนะจ๊ะ
อันนี้ผมแถมให้ครับเพราะว่าเป็นครัวซองของร้าน
จริงเหรอ โอ้ยหน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ
มาใหม่ครับเป็น
อันนี้คืออะไรอ่ะไม่ใช่อัลมอนด์ใช่ปะแมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียครับ ใช่คาราเมลแมคคาเดเมีย อร่อยมาก
อืมกาแฟหอมเนาะไม่ได้เจอกันนานหล่อเหมือนเดิมเลยเนาะ
อยากให้ลองกินคู่กันหน่อยทำร้าน ขอบคุณครับ เหมือนเดิม
<laughs> นี่ไงที่บอกว่ามีอะไรมาฝาก
ทำอะไรครับเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลย
ตอนเนี้ย พี่อะทำเซรั่มผมอยู่ สารสกัดทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยให้อ่า
ขอแกะเลยนะ
สำหรับคนแขวนได้เลยสำหรับคนผมร่วงผมบาง
อ๋อ
เออตามมีปัญหาเรื่องนี้อยู่ปะ
ตอนนี้ผมก็อีกหลายปีก็สี่สิบแล้วอะครับ
จริงเหรอ เธอกัดฉันฉันรู้
<laughs> ก็นั่นแหละก็ก็เผื่อไว้ก็ดีครับเพราะเริ่มเริ่มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ อ๋อ แล้วแฟนอะแฟนมีปัญหาไหม
ก็เริ่มมีแล้วนะสระผมตัดผมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอันเนี้ยมันคือปกติอะ ผลิตภัณฑ์อะมันจะมันจะออกมาสำหรับเฉพาะผู้หญิงใช่ปะแต่อันเนี้ยของเขาอะ
อืม
ทำมาให้ใช้ได้ทั้งทั้งสองเพศเลยก็คือทั้งชายทั้งหญิงเนาะส่วนมากเนี่ยผมคนที่อายุเยอะแล้วอะจะมีอาอาการผมร่วงผู้หญิงนี่ก็จะเป็นแบบพวกแบบอ่า
อ๋อ
ทำผมทำเคมีหรือว่าฮอร์โมนเปลี่ยนหลังคลอดอะไรเงี้ยส่วนผู้ชายส่วนมากก็จะเป็นกรรมพันธุ์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือสารสกัดทั้งหมดเนี่ยจะช่วยให้ กระตุ้นรากผมให้แข็งแรงบำรุงหนังศีรษะด้วยตาลองใช้ดูแล้วก็
อืม อื ม
ที่สำคัญเขาก็จะลดการหลุดร่วงอะค่ะแล้วก็เพิ่มปริมาณเส้นผมด้วยคือจริง
แล้วมันกระตุ้นได้ไหมกระตุ้นได้ไหม
กระตุ้นสมมติถ้าเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะตรงเนี้ยมันก็จะจะเว้าจะเถิกอะไรเงี้ย
อืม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 
เออแล้วก็เราก็จะเอาใช่ใช่พวกเนี้ยก็คือใช้ง่ายมากตาลแค่นี้เองแค่แบบหยดแค่แค่หยดขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็แบบเอามาถูถูถูตรงเนี้ยสักพักหนึ่งมันก็มันก็ขึ้นนะ
เริ่มเริ่มละ อืมฮึ
อืมลองดู
มันจะเห็นผลประมาณสัก
อ่าประมาณสองสัปดาห์จริงๆก็เห็นแล้วนะอืมใช่
สองสัปดาห์โอ้เหรอครับอืมงั้นเดี๋ยวผมต้องรีบไปลองใช้ละ
เพราะว่านี่พี่ก็ใช้เองเหมือนกันคือปกติแล้ว
อืมไม่น่าล่ะดูโอ้โหเหมือนเดิมสาวเหมือนเดิม
ใช่ไหม คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนผมเยอะอยู่แล้วแต่มาหลังๆอ่ะก็คือด้วยอายุมากขึ้นด้วยเนาะแล้วก็ชอบทำสี
ครับ อืม
ผมมันก็จะร่วงเราก็เลยเนี่ยต้องสรรหาอะไรที่แบบว่าเออ
อืม ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ได้จ้าไม่เป็นไร
อืมงั้นจะลองชิมกาแฟกับครัวซองผม
ใช้ดีแล้วก็รีวิวให้ด้วยนะจ๊ะ
ได้ครับได้เลยจะดูให้ครับ แล้วใช่ไหม
ใช้ได้ทั้งหญิงทั้งชายตาลอย่าลืมให้แฟนใช้ด้วยนะ
ได้ได้ได้ยังได้เรื่องยังไงเดี๋ยวผมจะบอกแล้วก็บอกต่อแล้วก็บังคับให้เขาใช้ต่อแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ อืม กาแฟอร่อยอ่ะตาล
เออผมลืมบอกไปพี่ว่าผมมี Product ใหม่
จริงเหรอ
ที่ออกมาใหม่ตัวนี้เลยครับสดๆร้อนๆนี่ครับ
เธอจะขายของฉันกลับเลยเหรอ
<laughs> นิดนึงครับนิดนึงไหนๆก็แลกเปลี่ยนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
คือจริงๆตัวเนี้ยมันจะเป็นกาแฟ blend
อือหือ
นะครับเป็น blend เม็ดไทยแล้วก็แน่นอนตอนนี้คนก็อยากได้เม็ดนอกก็เลยผสมเอธิโอเปียกับบราซิลเข้าไป
อือหือ
คือของผมอาจจะดูต้นน้ำเป็นหลักเพราะนั้นกาแฟผมเนี่ยก็ต้องคัดมาว่า
อืม
process ในการเขาเรียกเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยก็ต้องเป็นแบบตากจนแห้งตามธรรมชาตินะครับ
อืมอืม
มันก็เลยจะมีกลิ่นที่แบบมีกลิ่นผลไม้มีกลิ่นถั่วมีกลิ่นอะไรผสมเข้ามาแต่ทีเนี้ยพอมา
อืม
blend ผสมกันแล้วเนี่ยมันก็ต้องถูกปากคนไทยด้วยไม่เปรี้ยวมาก
อือหืออือหือ
ตัวเนี้ยผมว่าพี่รู้สึกว่าจะไม่เปรี้ยวมากใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เปรี้ยวมาก ใช่เพราะปกติไม่ชอบทานเปรี้ยว
นั่นแหละครับก็ทานง่ายครับสำหรับพวกคอกาแฟแบบว่าเพียวๆพวก
อืม อืมอืม
drip เดิฟเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ง่ายดีครับประมาณนั้นเองของผมก็แค่ถุงละสองร้อยห้าสิบบาทเอง
อืม อันนี้ยังไงคืออันนี้บดยังคะ
อันนี้เหรอครับอันนี้เป็นเม็ดอยู่ครับแต่บางทีลูกค้าชอบแบบไหนแล้วก็บดแบบนั้น
อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าที่บ้านไม่มีเครื่องบดอ่ะ
อ๋อก็บดให้เลยบดจากนี่แต่ถามก่อนว่าใช้รุ่นไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้อืมประมาณนั้นแหละครับ
อ๋อ อ๋อ ก็จะง่ายใช่ไหมอืมถุงละเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ ถุงนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับ
จริงเหรอถูกจัง
ใช่ถูกคือ
นี่คือเมล็ดนอกด้วยนะ
ใช่ถูกเนี่ยไม่ได้แปลว่าของไม่ดีนะแต่ผมอยากให้กินได้ทุกวันเหมือนของพี่อย่างเงี้ย
อืม อันนี้น้ำหนักมันเท่าไหร่อะคะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบกรัมครับ
อ๋อ
อืมก็
ก็คือครึ่งครึ่งของครึ่งโล
ใช่ถ้าถ้าแบบกินร้อนก็ได้แบบถุงนี้ก็ได้สักสิบห้าแก้วหรือสองอาทิตย์อะ
อืม
ถ้ากินคนเดียวนะแต่ถ้าเป็นคู่ก็อย่างพี่ก็มีคู่มีอะไรเงี้ยก็
ไม่มีจ้า
<laughs> หาได้ครับหาได้อะไรเงี้ย
<laughs> โอเค
ครับประมาณนี้นั่นแหละครับก็ลองไปลองมาดู
อ๋อ แล้วนี่นะคะทำเองเหรอ
อันนี้ครัวซองครับพิเศษเลยก็เป็นครัวซองแมคคาเดเมีย
แต่นี่ฉันไม่ได้สั่งนะเธอให้ฉันใช่ไหม
อันนี้ให้ฟรีเลยพี่แต่ปกติขายที่ร้านร้อยสามสิบบาทครับใช่จริงๆเรามีโครงการร่วมโครงการเราชนะอะไรเงี้ยพี่มีก็ใช้ได้นะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่ไม่มี
ลองใช้ดู
เงินพี่ชนะทุกอย่าง
<laughs> งั้นก็เนี่ยนะอันนี้ผมยกให้ฟรีเลย
<laughs> โอเค
นะครับลองแลกกันกับอันนี้
ฉันขาดทุน
คุ้มพี่คุ้มคุ้มผมมาคุ้มผมมาคุ้ม
<laughs> เอาจริงเหรอโอเค โอเค
คุ้มคนเดียวครับ
ไม่เป็นไรแบ่งกันใช้
นะครับอันนี้ก็ลองทานลองอะไรดูแล้วก็อย่าลืมเอากลับบ้านเดี๋ยวอันนี้ผมมากลับไปใช้แล้วบอกต่อ
อ่าฮะอ่าฮะ ได้ โอเค ได้จ้ะ โอเค
นะครับ
ขออีกถุงได้ปะ